ไม่แปลกใจเลยว่าสวนลานบ้านที่นี่จะเต็มไปด้วยพลังคลื่นแห่งเต๋า นี่ข้าดันลุกล้ำเข้ามาในเขตอาศัยของท่านมหาจอมเซียนงั้นเหรอ และข้าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมท่านมหาจอมเซียนจึงต้องมาอยู่ในโลกมนุษย์กันด้วย เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้เฒ่า ทำไมท่านจึงได้คุกเข่าอีกคนแล้วล่ะ หรือว่าธรณีประตูบ้านของข้านั้น มันจะสูงเกินไปจริงๆ อย่าบอกนะ ว่าท่านมหาจอมเซียนกำลังฝึกฝนจิตใจให้เป็นคนธรรมดาอยู่ คิดๆไปแล้วมันไม่มีทางเป็นไปได้เลย แต่เดี๋ยวนะ ตามบันทึกลับของจักรพรรดิเซียนรุ่นก่อน ผู้ฝึกจิตใจจะเปรียบได้ดังผืนน้ำมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ทั่วทั้งร่างกายนั้นแผ่ออร่าสีทอง ก้าวเดินตามยาวแบบไร้อุปสรรคมาขวางหน้า ยิ่งฝึกจิตใจสูง ก็ยิ่งไร้สิ่งกีดขวาง อย่าบอกนะว่าข้าคือกระดานหมากล้อมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตนับร้อยล้านของคนทั้งโลกงั้นเหรอ คนคือตัวหมากและโลกคือกระดาน ท่านมหาจอมเซียนท่านนี้เป็นผู้ที่ทรงพลังอย่างมาก และกำลังควบคุมชะตาชีวิตคนทั้งโลก สรุปแล้วมันเป็นเกมสินะ ชิหรือว่าข้านั้นจะเป็นหมากของท่านมหาจอมเซียนงั้นเหรอ ท่านผู้เฒ่าครับ ท่านเป็นอะไรไหมเอ่ย เดี๋ยววันหลังข้าจะเปลี่ยนธรณีประตูให้นะ แล้วท่านผู้เฒ่ามีนามว่าอะไร โอ้ my god จากที่ดูจากการแต่งตัวแล้ว คงจะเป็นคนใหญ่คนโตสินะ หากล้มแล้วลุกไม่ขึ้นแบบนี้ข้าจะหาเงินจากไหนมาชดใช้กันล่ะฟ้า ขอทำการคารวะท่านผู้อาวุโส ข้าน้อยมีนามว่าซูเทียน เฮ้ยเฮ้ยเรียกตัวว่าผู้อาวุโสอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าเป็นผู้ฝึกเซียนมาเยี่ยมบ้านของข้าอีกคนน่ะ เดี๋ยวนะ ท่านผู้เฒ่าซูเทียน หรือว่าท่านแซ่ซูแบบนี้ ท่านมาที่นี่เพื่อตามหาซูหลิงงั้นเหรอ Yes sir ท่านผู้อาวุโส แสดงว่าลูกสาวของข้านั้นอยู่ข้างในใช่ไหมครับ แฮ่แฮ่ถึงแม้ข้าจะไม่เต็มใจก็ตาม แต่ยังไงแล้วพ่อตัวจริงก็ได้เดินทางมาถึงหน้าบ้านของข้า ถ้าข้าไม่ยอมคืนเสี่ยวหลิง มันก็คงไม่ต่างจากอะไรพวกที่ค้าขายมนุษย์เลย ใช่แล้วครับ ท่านผู้เฒ่าซูเทียน ลุกขึ้นเถอะครับ ตอนนี้ซูหลิงลูกสาวของท่านอยู่ในบ้านนี้แล้ว นี่เสี่ยวหลิง มาหาข้าหน่อยสิ เงยหน้ามาดูหน่อยนะ ว่าคนคนนี้ใช่พ่อของน้องหรือเปล่า เสี่ยวหลิงไม่เงย แล้วเสี่ยวหลิงก็ไม่อยากดูด้วย เพราะเสี่ยวหลิงจำไม่ได้น่ะ ซูหลิง นั่นใช่ลูกใช่ไหม เสี่ยวหลิงไม่รู้จักท่านเลยจ้ะ แล้วเสี่ยวหลิงจะเป็นลูกของท่านได้ยังไง เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมเสี่ยวหลิงถึงได้ตอบแบบนี้ ท่านผู้เฒ่าซูเทียนครับ ท่านเป็นพ่อของซูหลิงไม่ใช่หรอ ท่านผู้อาวุโส คือว่า ซูหลิงได้ถูกคำสาปโดยเซียนศักดิ์สิทธิ์ แล้วคำสาปนี้ก็ไม่สามารถทำลายได้ ในฐานะของผู้เป็นพ่อจึงมีทางเลือกเดียวเท่านั้น คือต้องกักขังซูหลิงอย่างลับๆไว้เป็นเวลาหลายพันปี ไม่ใช่ว่าผู้อาวุโสนั้นสามารถคำนวณชะตาชีวิตของหมากแต่ละชิ้นได้หรอกหรอ และนี่อะไรกัน ทำไมถึงไม่รู้ว่าข้าเป็นพ่อของซูหลิง หรือว่าข้าเป็นคนไม่สำคัญ และซูหลิงนั้นก็คือหมากของผู้อาวุโสงั้นหรอ ข้าขอพูดเปิดใจแบบไม่ปิดบังนะครับ คือว่าข้าแยกทางกับซูหลิงมาระยะหนึ่งแล้ว โดยมีเหตุผลว่านางควรจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้ได้มากกว่านี้ และในวันนี้การปรากฏตัวของเสี่ยวหลิง มันดูคล้ายคลึงกับนางซูหลิงมาก ดังนั้นข้าจึงเกิดสงสัยว่าตัวข้านั้นใช่พ่อของนางหรือเปล่า อะไรนะ ท่านจำลูกสาวของตัวเองไม่ได้งั้นเหรอ นี่ข้าโมโหแล้วนะ แล้วตัวข้าเองก็เริ่มสงสัยตัวท่านแล้วด้วย ในเมื่อท่านผู้เฒ่าซูเทียนบอกว่าเป็นพ่อของซูหลิง และข้านั้นก็ขอถามท่านหนึ่งข้อ ท่านซูเทียนรู้หรือไม่ว่าซูหลิงนั้นมีปานอยู่บนร่างกายตรงไหน และรู้ลักษณะของปานนั้นหรือเปล่า ถ้าเรื่องปานของลูกสาวข้านั้นข้าน้อยรู้ดีครับ ปานของซูหลิงนั้นอยู่ที่หลังคอของนาง และลักษณะของปานคือเกล็ดหิมะน้ำแข็ง งานงอกแล้วตู ดันโมโหใส่ไปซะได้ สรุปแล้วผู้ชายคนนี้เป็นพ่อของเสี่ยวหลิงจริงๆด้วย นี่เสี่ยวหลิง น้องไม่มีความรู้สึกเกี่ยวกับผู้ชายคนนี้เลยงั้นเหรอ แล้วตัวน้องนั้นอยากอยู่กับพี่ชายต่อหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นน้องไม่มีความรู้สึกเลย น้องเสี่ยวหลิงไม่อยากไปไหน อยากอยู่กับพี่ชายที่นี่ ซูหลิง ลูกสาวของท่านยังจำท่านไม่ได้น่ะ อาจเป็นเพราะซูหลิงได้สูญเสียความทรงจำ น่าจะเป็นช่วงที่ซูหลิงได้แยกทางออกจากท่าน หากท่านผู้เฒ่าซูเทียนไม่ว่าอะไรแล้วล่ะก็ ให้ซูหลิงอยู่กับข้าก่อนก็แล้วกัน เพราะช่วงนี้ซูหลิงอยู่ในวัยศึกษา ข้าจะดูแลนางเป็นอย่างดี และข้าก็จะพยายามถ่ายทอดความรู้ของข้าให้ได้มากที่สุด ได้ครับ ท่านผู้อาวุโส ข้าไม่คิดเลยว่าท่านผู้อาวุโสมหาจอมเซียนต้องการสั่งสอนซูหลิง ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาซูหลิงเท่านั้น นับว่าซูหลิงมีบุญวาสนาอันยิ่งใหญ่พอสมควรเลย ที่จะได้เรียนรู้กับท่านมหาจอมเซียน เรื่องของซูหลิงต้องขอฝากผู้อาวุโสด้วยนะครับ และข้าก็ขอขอบคุณท่านผู้อาวุโสอีกครั้ง แทนซูหลิงด้วย อเด ท่านผู้เฒ่าซูเทียน ไม่ต้องทำแบบนั้นก็ได้ครับ โอ้ยโอ้ย โตงงไปหมดแล้วนะเฟ้ย หรือว่าเขาคิดว่าข้าเป็นครูสอนหนังสืออยู่ในเมืองงั้นเหรอ นี่มันเป็นการหลอกเขาเกินไปหรือเปล่า
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. Stop.
ฮ่าฮ่าข้าสามารถทะลวงระดับได้สำเร็จแล้ว ในที่สุดข้าก็มาถึงระดับเซียนพิภพสักที ข้าขอแสดงความยินดีของเพื่อนท่านมหาจอมเซียน ที่ท่านนั้นสามารถทะลวงระดับเซียนพิภพได้ ข้าน้อยขอทำการคารวะผู้อาวุโส เนื่องจากตัวข้านั้นใกล้จะทะลวงระดับเซียนพิภพจึงไม่ได้ทำความเคารพท่าน หวังว่าท่านผู้อาวุโสจะให้อภัยแก่ข้า ฮ่าฮ่าไม่ต้องเกรงใจข้าหรอกนะ เจ้าและข้านั้นต่างก็รู้จักท่านผู้อาวุโส หากไม่รังเกียจอะไรแล้วแล้วก็จะเรียกข้าว่าพี่ชายก็ได้นะ แล้วตัวข้านั้นจะเรียกเจ้าว่าน้องชายเป็นยังไงล่ะ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับท่านพี่ เอ๊ะ คนคนนี้ปลดปล่อยพลังปราณออกมาได้เหนือกว่าดาบเซเนสึถือว่าการคบหาครั้งนี้มันดีจริงๆ ฮือฮือดีเลยน้องชาย เจ้าเพิ่งเข้าสู่ระดับเซียนพิภพได้ แต่กลับอยู่ห่างจากระดับเซียนทารกเพียงแค่ครึ่งก้าวเท่านั้น ข้าคิดว่าเจ้าคงจะได้รับการชี้แนะจากท่านผู้อาวุโสมหาจอมเซียน และข้ามั่นใจอย่างยิ่งว่าเจ้าจะสามารถทะลวงระดับเข้าสู่เซียนทารกได้ในไม่ช้านี้ หากถึงเวลานั้นเจ้าก็จะสามารถขึ้นไปสู่โลกเซียนได้ เอานี่ข้าให้ เพราะป้ายนี้ถือเป็นของขวัญสำหรับเจ้า ในการที่พวกเราทั้งสองคนได้พบเจอกันครั้งแรก ในอนาคตเมื่อเจ้าขึ้นไปสู่โลกเซียนได้แล้ว เพียงแค่ใช้ป้ายนี้เท่านั้น เจ้าก็จะสามารถหากลุ่มอำนาจที่ทรงพลังมาหนุนหลังได้ หรือจะใช้ป้ายนี้ไปเมืองที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็ได้ หรือไม่ก็เจ้าจะใช้ป้ายนี้ไปยังอาณาจักรของจักรพรรดิเซียนโดยตรงก็ได้ ถ้าหากเจ้าเลือกแบบนั้น เจ้าก็จะสามารถหาตัวข้าเจอได้ง่าย ข้าน้อยขอขอบคุณมากครับท่านพี่ อย่าเพิ่งไปครับท่านพี่ น้องชายคนนี้ลืมแนะนำตัวท่านพี่ไปเลย น้องชายคนนี้มีนามว่าหลงอ่าวเทียน หากท่านพี่ไม่ว่าอะไร น้องขอทราบชื่อของท่านพี่ได้หรือเปล่าอะแฮมอะแฮมได้สิ ข้ามีนามว่าซูเทียน และทุกคนในโลกเซียนนั้นต่างเรียกข้าว่าจักรพรรดิเซียน หรือจะเรียกกันสั้นๆก็คืออ่องเทียน ว้าวว้าวท่านพี่เป็นชื่อที่ดีมากเลย น้องชายคนนี้จะจดจำชื่อของท่านเอาไว้เลย เอ๊ะ อ่องเทียนงั้นเหรอ โอ้ my god พระเจ้าช่วยกล้วยทอด นี่เขาคือจักรพรรดิเซียนจริงๆงั้นเหรอ แล้วฉากก็ได้ตัดมาที่โลกเซียนนะครับ ไม่คิดเลยว่าการพบเจอซูหลิง ที่ข้าไม่ได้เห็นหน้ามานานหลายพันปี แม้ว่าจะสูญเสียความทรงจำก็ตาม ด้วยความช่วยเหลือของท่านผู้อาวุโสมหาจอมเซียน คิดว่าในไม่ช้านี้ ความทรงจำของซูหลิง คงใกล้จะกลับมาแล้วสินะ และนี่มันเยี่ยมสุดๆไปเลย ยังอนุญาตให้ข้าสามารถเข้าไปเยี่ยมได้เดือนละหนึ่งครั้ง คิดคิดไปแล้ว ผู้อาวุโสที่ฝึกจิตใจนั้น ช่างเป็นคนดีเหลือเกิน เหิม นี่มันเจ้าสำนักจันทราโลหิตนี่ ข้าผู้น้อยเจ้าคุณ ขอทำการคารวะท่านจักรพรรดิเซียน เอาล่ะเอาล่ะ เจ้ามีธุระอะไรกันแน่ ถึงได้มาหาข้าแบบนี้ เชเจ้าหมอนี่ถึงกลับมาหาข้าที่ตำหนักเลยงั้นเหรอ ข้าอยากรู้ว่าท่านจักรพรรดิเซียนได้พบกับธิดาซูหลิงแล้วหรือยัง ตอนนี้ข้ายังไม่พบลูกสาวของข้า หนานี้นี่เดินเมินหนีข้าเลยงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้เลย ที่ท่านจะหาธิดาซูหลิงไม่เจอ ท่านจักรพรรดิเซียนข้าควรจะส่งคนของข้าไปช่วยตามหาอีกแรงด้วยคนหรือเปล่า และข้าก็มั่นใจอีกอย่างว่าธิดาซูหลิงของท่านจะต้องอยู่ใกล้ๆจุดเกิดเหตุแน่ นี่เจ้าพูดเยอะไปแล้วนะ จงไสหัวของเจ้าออกไปจากตำหนักของข้าได้แล้ว อ๋อข้าจะบอกอะไรให้นะ ท่านเจ้าสำนักจันทราโลหิตเจ้าคุณอ่องเทียนผู้นี้จะขอเตือนเจ้าเอาไว้อย่าง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หากเจ้ายังกล้ามาที่ตำหนักของข้าอีก ข้าจะทุบตีเจ้าหนึ่งครั้ง เมื่อเวลาพบหน้ากัน แต่ข้าก็แปลกใจนะ ไม่ใช่ว่าเจ้านั้นกำลังตามหาดาบเซนสึอยู่งั้นเหรอ หากข้ารู้ว่ามีคนในสำนักจันทราโลหิต ลงไปยังในโลกมนุษย์แล้วแล้วก็ข้าจะทำลายสำนักจันทราโลหิตของเจ้าให้พังพินาศไปเลย ที่ข้าพูดมาทั้งหมดนี้เจ้าเข้าใจแล้วใช่ไหม โอ้ยโอ้ยเข้าใจแล้วครับ ท่านจักรพรรดิเซียน ตอนนี้ข้าคุกเข่าอยู่ในสวนลานบ้านของท่านผู้อาวุโส ข้าสัมผัสได้ถึงลมหายใจของศาสตราวุธเทพเซียนของดาบเซเนสึแล้วข้าก็ได้เปิดประตูเข้าไปแบบพลการ โชคดีอย่างยิ่งที่ท่านผู้อาวุโสมหาจอมเซียนไม่ได้เอาผิดแก่ข้า ส่วนไอ้เจ้าขยะนี่มันเหิมเกินไปแล้ว คิดว่าตามหาลูกสาวของข้าเจอ จะขอรางวัลพื้นที่ครึ่งหนึ่งของโลกสวรรค์เลยงั้นเหรอ ฝันไปเถอะไอ้เจ้าขยะ แล้วฉากก็ได้ตัดมาที่โลกมนุษย์นะครับ และภาพก็ได้ตัดมาที่เมืองแห่งแสงสว่าง แล้วภาพในป้ายนี้ก็ชื่อว่าหอหนังสือเซียนหยวนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยดูนั่นสิ ผู้ที่มีพรสวรรค์ของขงจื้อ ไหนพวกไหนไหนข้าอยากเห็นแล้ว นี่มันผู้ที่มีพรสวรรค์ของป่าของจื้อจริง ๆ ด้วย นี่แน่โชว์ขาอ่อนหนึ่งที พวกเจ้าทั้งสองคนเงียบๆกันหน่อยสิฟ้า พวกเจ้ารู้ไหมว่าพวกเจ้าโวยวายเสียงดังกันมาก ถึงแม้ผู้ที่มีพรสวรรค์ของปาดขงจื้อจะมาที่นี่ พวกเจ้าก็ไม่ควรเสียมารยาทในหอหนังสือเซียนหยวนเข้าใจไหม เฮ้ยเฮ้ย B2 คิดเหมือน B1 หรือเปล่า เออ B2 ว่าหนอนชาเขียวมันแก่แล้วนะ หนานี้พวกเจ้ามองอะไรกัน มองหน้าข้าสิฟ้า แล้วผู้ที่มีพรสวรรค์ของปากขงจื้อมันอยู่ที่ไหนกันล่ะ ชื่อตัวละครเจินตันถึง โอ้โห ท่านคณบดี ที่ท่านทำตัวแบบนี้มันน่าอับอายมากกว่านะ พวกเราทั้งหมดนั้นมันจะเสียหายเอาได้ ผู้น้อยชื่อ กัวจื้อโม่ ขอทำการคารวะ ท่านคณบดีครับ ท่านคณบดีครับ คนคนนี้แหละครับ คือป่าดคงจื้อ โอ้ my god เจ้าคือป่าดคงจื้อจริง ๆ ด้วย จื้อโม่ข้าขอถามอะไรเจ้าหน่อย เจ้าเรียนรู้มาด้วยตัวเอง หรือมีครูสอนมาตั้งแต่เด็กกันแน่ กัวจือโม่เริ่มเรียนรู้ตั้งแต่ตอนเด็ก อายุได้เพียง 13 ปีครับ และข้าได้ท่านเฉินที่อาศัยอยู่ในเมืองแห่งนั้น ได้เรียนรู้มาตลอด 4 ปีเลยครับ ท่านผู้นั้นมีความรู้มากมาย ความสามารถของเขา สามารถทะยานขึ้นสู่โลกเซียนได้แบบง่ายดายเลยครับ แต่คนผู้นั้นเป็นคนธรรมดา หากเขาสามารถฝึกตนเป็นเซียนได้ คงจะได้รับสมญานามว่าผู้ที่มีพรสวรรค์ของนักปราชญ์ขงจื๊อไปแล้ว เอาล่ะ หากเป็นแบบนั้นเจ้าเขียนบทกวีของเขา เอามาให้ข้าดูหน่อย แล้วอ่านมันให้ข้าฟังด้วย เอ๊ะ นี่มันอะไรกันแน่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโลกเซียนหรือโลกมนุษย์ก็ตาม ข้าก็ไม่เคยได้ยินชื่อของท่านเฉินอะไรนั่นเลย แล้วก็อีกอย่างไม่รู้ชาวป่าเขาคนไหน ที่ไปเจอดาบเซนิสึศาสตราวุธเทพเซียนชิ้นนั้น ในอนาคตเขาจะต้องเป็นผู้ที่มีพรสวรรค์ของนักปราชญ์ขงจื๊อแน่เลย ได้ครับ ท่านคณบดี ท่านเฉินที่ข้าเรียนรู้มานั้น ได้แต่งบทกวีมามากมาย เช่นนั้นข้าจะเขียนให้ท่าน และก็ท่องบทกวีนี้ให้ท่านฟัง และข้าจะมอบให้ท่านหลังจากการจากลากันครั้งนี้นะครับ